วงสว่าน หนึ่งรอบ สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ต่อเนื่องนะครับผมซีรีส์สเกลเล็กนะครับ วันนี้นะครับเราจะมา unbox นะครับ นี่นะครับผม Focke-Wulf BF-109 นะครับ ก็เหมือนกับทุกๆรุ่นในซีรีส์นี้นะครับผมก็จะมี 2 แบบแบบรีโมทครบที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมกับอีกแบบนึงคือ PNP นะครับเป็นแบบ พร้อมบินนะครับผมลำพร้อมชุดไฟนะครับ สวยงามนะครับผมนะครับตัวนี้เป็นชุด PNP นะครับผม PNP ก็จะมีใบอะไหล่นะครับมาให้ 1 ใบ ซึ่งเป็นใบแต่ง 3 แฉกนะครับ ใบเดิมที่มาจะเป็น 2 แฉกนะครับผม แต่ก็คืออยากหล่อก็ใส่ใบ 3 แฉกนะครับ นี่เขาก็จะ หล่อขึ้นนะครับผม นี่นะครับล้อก็ใส่แบบนี้นะครับ เหมือนกับทุกรุ่นนะครับล้อใส่ง่ายๆครับผม นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปบินกันเลยนะครับ ส่งน้องขึ้นฟ้ากันครับผมนี่นะครับ เราก็มาลุยกันเลยนะครับลำนี้นะครับ BF-109 นะครับ เหมือนเดิมนะครับรีโมทตัวเดียวนะครับ เล่นได้ทุกรุ่นนะครับผมนี่ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ ข้อควรระวังนะครับ คือให้ง่ายให้สะดวกนะครับ อยากแนะนำเพื่อนๆที่เล่นตัวเดียวกันนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ พยายามเอาแจ็คไว้ข้างบนนะครับ ตอนเอาแบตออกจะเอาออกง่ายนะครับ เพื่อนๆบางคนเอาแจ็คไว้ข้างล่างนะครับ เวลาเอาแบตเตอรี่ออกเนี่ยมันเขี่ยออกลำบากนะครับ เพราะช่องมันค่อนข้าง fix นะครับผม แต่ถ้าแจ็คอยู่ข้างบนเราจับแจ็คดึงแบตออกมาง่ายกว่า นี่นะครับ โอเคครับผม แล้วเราก็เหมือนเดิมครับ เปิดรีโมท รอเสียง ติดนะแล้วก็ดันขึ้น ดันลงโยก นี่เช็คการทำงานนะครับ แล้วก็เช็คมอเตอร์ เรียบร้อยครับผม อันนี้บินได้เลย ไปครับ ไปลุยกันครับ ไปครับผม โอ้ ขึ้นสวย แหม วันนี้นะครับ ชิวๆนะครับ ลมไม่แรงครับ ไม่เหมือนวันก่อนนะครับผม ตัวนี้ผมชอบสีสันเขามากนะครับ สีโทนเหลืองดำครับผม ผมว่างานของ ค่ายเนี้ยทำสีดีครับ รายละเอียดสีดี แล้วก็ตัวงานนะครับ ตัวลำอ่ะเป็นโฟมฉีดแล้วเป็นร่องอ่ะ มันสมจริงดีอ่ะ ดูนะ และที่สำคัญไจโรเขาอ่ะบินดีมากอ่ะ อ๋อโลพัสในสนามบอลครับผม โอเคครับ อันนี้บินชิวๆนิ่มๆนะครับ เดี๋ยวเรามาบิน เล่นท่าเล่นทางเหมือนเดิมครับผม ของเขามีลูกเล่นให้เราเล่นนะครับ ฟืบ พวงสว่าน หนึ่งรอบนี่ ปึ๊บตีลังกาครับ นี่ตีลังกาครับ อันนี้ครับไปสูงเลยนะครับผมไปสูง ถ้าเราชินนะครับ เห็นอาการตัวลำนะครับ เราก็ ไปสูงได้นะครับ ระยะควบคุมของเขาถึงนะครับผมเพียงแต่ว่าก็ระวังเรื่อง การหลงทิศทางหลงตัวลำเท่านั้นเองโอเคครับ เตรียมลงครับ ลงก็ลงง่ายๆเลยครับ จับลงมาได้เลย เรียบร้อยครับนี่ สวยๆเลยครับผมนี่ BF-109 ครับ ตัวนี้ผมชอบมากนะครับผมลวดลายของเขา นี่ครับผมไจโรทำงานดีมากครับ ระบบของตัวบอร์ดเขาก็ทำงานดีตีลังกาโค้งสว่านได้นะครับผมบินง่ายมากแล้วก็วางโชว์เป็นโมเดลก็สวยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับตัวงานของเขาเห็นไหมครับ มันมี detail อ่ะมันมีรายละเอียดนะครับผมเห็นไหมแล้วตัวสติกเกอร์ลวดลายของเขาเนี่ยมันเป็นสติกเกอร์ที่เอาไว้ทำเครื่องบินสเกลลำใหญ่เลยอ่ะเนี่ยเป็นสติกเกอร์แผ่นบางๆแล้วแปะปุ๊บมันจะเรียบไปกับเนื้องาน เห็นนะ นี่ครับตรงนี้ก็เหมือนกัน โอเค ถือว่าดีนะครับผมกับเครื่องบินที่เป็นไซส์เล็กๆประมาณนี้เป็นงานของเล่นกล่องของเล่นโรงงานนะครับ ผมก็เคยเล่นมาหลายยี่ห้อนะครับ ก็คือ ตัวสีเนี่ยรายละเอียดเนี่ยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็เลยตัวนี้เหมาะมากนะครับ สะสมวางโชว์บินได้ด้วยนะครับผมถ้าเป็นแบบตัวอื่นที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยบินได้เล่นได้ทำงานดีด้วย แต่ไม่ค่อยอยากวางโชว์เพราะว่าสีไม่สวยแต่นี้สมจริงครับ โอเคครับผมมาเล่น RC กันครับเพื่อนๆ มีอีกหลายรุ่นนะครับผมเดี๋ยวไปบินกันทุกรุ่นเลยครับผมสวัสดีครับรีโมทตัวเดียวเล่นได้ทุกรุ่นครับผม
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ